ของนี่คือเรียกว่าแทบจะเอาของกินแล้วเติมอีกนิดหน่อยอ่ะเติมกระตรงกระต่ายส้มเลยเข้าไปเนี่ยแค่นี้ก็ปั่นทีละแสนแล้วนะครับผม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำการเล่นเบื้องต้นของกิโยตินในกิจ 4 ปีกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับตอนนี้อีกไม่กี่วันก็ครบรอบกิจ 4 ปีแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเอาตัว 150 เนี่ยก็อย่าลืมไปดูคลิปวิธีการลงทะเบียนด้วยนะครับผมทำไว้ให้แล้วนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเอ้ยกิจ 4 ปีจะเล่นอาชีพอะไรดีแบบงบน้อยสายที่แบบลงทุนไม่แพงมากเก็บเวลได้ล่าบอสได้เนี่ยวันนี้เราก็เลยแนะนำกิโยตินนะครับผมเพราะว่าใครที่ดู stream มาก็จะเห็นบอกว่าเวลามีคำถามว่ากิจ4ปีเล่นอะไรดีครับผมก็แนะนำกิโยตินตลอดนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมข้อดีของกิโยตินนะครับผมก็คือเป็นอาชีพที่ ของแจกเนี่ยตรงสายมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าของแจกเนี่ยให้ทั้ง Rolling Cutter กับ Cross Impact นะครับผมซึ่งเป็น2 skill ที่เราใช้เก็บเลเวลแล้วก็ล่าบอสด้วยนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมกิโยตินณตอนนี้นะครับเป็นอาชีพที่ใช้งบน้อยมากที่ทำ damage ได้สูงมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอาชีพ meta ของช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้เนี่ยเราไม่ค่อยกลัวสะท้อนแล้วด้วยถ้าบอสที่เจอสะท้อนเนี่ยเราก็แค่กด Dark Claw ใส่มันน่ะซึ่งเขาปรับมาใหม่ให้ Dark Claw เนี่ยไม่สะท้อนแล้วนะผมลบการสะท้อนไปทำให้เราแบบตีแมงทองได้สบายขึ้นนะผมแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมกิโยตินยุคนี้นะครับผมยาแอดกดทีหนึ่งได้5นาทีนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยเปลืองตังค์เท่าไหร่ครับผมก็คือ1ชั่วโมงเนี่ยคุณกดยาแอดแค่ประมาณ12ขวดแค่นั้นเองถูกกว่าสมัยก่อนเยอะเลยสมัยก่อนเนี่ยยาแอด1นาทีครึ่งใช่ไหมเดี๋ยวนี้1ขวด5นาทีอ่ะคุ้มๆนะฮะสำหรับใครที่สนใจจะเล่นกิโยตินนะครับผมก็ต้องถามว่าเตรียมตัวอะไรใช่ไหมครับอย่างแรกเลยนะครับผมคุณไปหายาแอดมาก่อนเลยครับผม Potion Bottle แบบนี้นะครับผมเตรียมไว้สักประมาณ 300-400 ขวดเป็นอย่างน้อยนะครับผมสมมุติเราเตรียมไว้400ใช่ไหมครับผม400นะครับผม คูณกับ5นาทีนะครับผมปุ๊บ จะได้ 2,000 นาทีนะฮะ 2,000 นาทีก็หาร 60 จะได้33ชั่วโมงซึ่งปกติแล้ว33ชั่วโมงเนี่ยถ้าใครสตาร์ทที่150เนี่ยมันน่าจะจบ200แน่ๆเอาจริงแค่ประมาณสัก10กว่าชั่วโมงไม่เกิน20ชั่วโมงก็น่าจะถึง200กันหมดแล้วล่ะนะครับผมไอ้ที่เหลือเผื่อๆไว้ก็แบบเอาไปล่าบอสอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นก็เตรียมไว้ประมาณสัก400ขวดก็ได้ครับผม safe safe นะฮะนี่คือสิ่งแรกที่อยากเตรียมเลยนะครับผมก็คือยาแอด400ขวดเป็นอย่างน้อยนะครับผมอันนี้เราจะไม่พูดถึงพวกสมุดคูณ XP VIP คาฟงคาฟ้าอะไรพวกนั้นนะครับผม เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมถ้าเรื่องสมุดคูณ XP เนี่ยจริงๆแล้วในกล่องของตัวกิจ4ปีเนี่ยมันมีแจก Advanced Field Manual หรือว่า Field Manual แบบคูณ100 1ชั่วโมงให้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้ามันไม่พอเนี่ยก็มี quest นะครับเอาเจลปี้100อันไปแลกคูณได้นะครับก็สามารถไปดูคลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู damage ก่อนละกันตัวนี้มัน185นะครับผมทำของให้มันเหมือนกับของกิจแล้วนะฮะคือเรียกได้ว่าไปหาอาวุธที่มันแบบแรงพอๆกันมาแล้วนะครับผม damage ใกล้เคียงกับ Rolling Cross Booster Gata บวก11มากเลยนะครับผมปึ๊บ EDP ใช่ไหมฮะปั่นครับผมเนี่ยเห็นไหม ปั่นทีละแสนนะครับ <laughs> แบบของนี่คือเรียกว่าแทบจะเอาของกิจแล้วเติมอีกนิดหน่อยอ่ะเติมกระตรงกระต่ายส้มเลยเข้าไปเนี่ยแค่นี้ก็ปั่นทีละแสนแล้วนะครับผมและถ้าคุณไปล่าบอสนะครับผมล่าบอสเนี่ยก็ต้อง Venom Impress ใช่ไหมฮะ EDP นะครับผม Dark Core แล้วก็ Cross Im นะครับผม นี่ฮะ2 ล้านนะครับผม นี่คือ Cross Im ขำๆนะครับผมกดไป2 ล้านแล้วนะฮะแถมอีกอย่างหนึ่งไอ้ที่มา Cross Im 2 ล้านเนี่ยมันคือกาต้าสำหรับแบบการปั่นนะไม่ใช่กาต้า Cross Im นะครับผมก็บอกได้เลยว่าของแจกมันช่วยมากๆจริงนะฮะบอกเลยว่าเล่นอาชีพนี้แหละครับผมสบายสุดแล้วนะครับแค่เตรียมยาแอดมานะครับผมมาดูเรื่อง status ก่อนละกันนะผมสำหรับ status นะครับผมตอนที่จัมมาเนี่ยคุณจะได้ตัวเลเวล150กิโยตินใช่ไหมฮะ status ที่แนะนำให้อัพนะครับผมก็คือ Strength 120 AGI 90 VIT 70 Dex 100นะครับผมส่วน Int กับ Luck กดไว้ที่ 1 ไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยอัพทีหลังนะฮะหลักๆเนี่ยเราเก็บเลเวลด้วยการกด Rolling Cutter แบบนี้ใช่ไหมครับอ๋ออีกอย่างหนึ่ง Rolling Cutter เขาปรับให้แล้วนะครับผมแค่กดค้างมันจะปั่น auto เองนะครับผม คุณปล่อยมือปุ๊บมันหยุดเลยนะครับผมอันนี้ไม่ต้องทำ macro เลยนะแค่กดค้างที่ skill อะจบเลยนะครับผมง่ายกว่าเดิมอีกนะฮะ เห็นไหมครับชิวๆนะครับผม เล่นง่ายเล่นสบายกิโยตินสิครับ Strength 120เนี่ยมันทำให้เรา Rolling Cutter แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ Cross Im แรงขึ้นด้วย AGI เนี่ยอัพไว้90เนี่ยเอาไว้แค่เพิ่ม APD นะครับผมเพราะว่ายังไงเราลากอยู่แล้วมันโดนตีอยู่แล้วนะครับ VIT 70นี่เอาไว้กันตายเพราะว่าเราแบบลากบ่อยไงลาก 4-5 ตัวแล้วปั่นอย่างเงี้ยเลือดต้องเยอะๆหน่อยนะครับผมส่วน Dex 100นะครับผมเอาไว้ให้ตีมอนให้โดนเพราะว่า Rolling Cutter ยังคิดค่าฮิตอยู่ ถ้า Dex น้อยไปเดี๋ยวตีไม่โดนนะครับผมซึ่งถามว่าอัพ Dex เยอะอย่างนี้นี่ไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เราเลเวลสูงสุดที่200นะครับผม status เนี่ยเหลือพอ อัพ Luck 120 อีกอันยังได้เลยนะครับผมซึ่งพอได้ status นี้แล้วใช่ไหมครับผมคุณก็ถ้า level up อีกก็ไปอัพ Luck ให้มันครบ120นะครับผมเพราะว่าเราจะเล่นเป็นสาย skill cri นะครับดังนั้นค่า Luck ก็ยังจำเป็นอยู่นะฮะแต่ว่าเอานี้ไปก่อน Strength 120 AGI 90 VIT 70 แล้วก็ Dex 100ไปก่อนที่เลเวล150นะฮะต่อมาเรื่องของ skill นะครับผม skill ขั้น1นะฮะ ขั้น1ก็จะอัพแบบนี้เลยก็คือ Double Attack 10 Improve Dodge 10 นะครับผม Envenom 10 Detoxify 1 นะฮะ Steal 8 แล้วก็ Hiding 10 นะครับผมอันนี้สำหรับคัส1นะฮะต่อมาคลาส Assassin Cross นะครับผม Assassin Cross เนี่ยมีที่บังคับอัพก็คือตัว Sonic Bow 10 นะครับเพื่อเอา Rolling Cutter นะฮะก็จะมี Sonic Bow 10 Kata Mastery 10 Advanced Kata Mastery 5 นะครับผม Meteor Assault 10 Soul Death 10 นะครับ EDP Enchanted Repulsion 5 นะครับผมแล้วก็จะมีตัว Left Hand Mastery 5 นะครับผมมันก็จะได้ Cloaking 3 แล้วก็ Enchant Poison 7 นะครับผมก็ครบ job 70 ของ High Class แล้วนะฮะ ต่อมาพอเป็นคลาส3นะครับ ตอนจัมมาเขาจะให้เรา job 50 ใช่ไหมครับผม ซึ่ง job 50 เนี่ย skill แรกที่คุณต้องอัพคือ Rolling Cutter ก่อนเลย skill เก็บเลเวลนะครับผม Rolling Cutter ตอนนี้นะ มันปรับมาแล้วให้มันกว้างขึ้นนะครับผม สมัยก่อนเนี่ยเราต้องยืนชิดอย่างนี้เลยใช่ไหม มันถึงจะโดนมอนนะครับผม เดี๋ยวนี้นี่ขยับออกมาอีก 2 ช่องยังโดนเลยฮะ เนี่ยแล้วมันกว้างมากเลยครับผม ดังนั้นเนี่ยก็เป็น skill อีกอันหนึ่งที่เก็บเวลได้ดีขึ้นมากแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นี่ของง่อยๆก็ปั่นเป็นแสนแล้วนะฮะอ่ะอัพนี้ก่อน Rolling Cutter 5 นะครับจากนั้นอัพ skill นี้ครับผม New Potion Research นะครับผม skill นี้นะฮะจะทำให้เรากด EDP นานขึ้นนะครับผมคือปกติกด EDP ใช่ไหมปกติจะอยู่ประมาณ 1 นาทีใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าอัพ skill นี้เข้าไปคุณจะอยู่ 5 นาทีนะครับผม กดเห็นไหมครับนี่ฮะ5 นาทีนะครับผมดังนั้นเนี่ยอัพ Rolling ก่อน 1 อันนี้ 2 นะครับผมให้เต็มนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ประหยัดค่ายาแอดนั่นเองนะครับผมหลังจากอัพ New Potion Research เสร็จแล้วนะครับผมก็อัพนี้ก่อนนะครับผม Potion Nut World Point นะครับไม่รู้อ่านอย่างนี้ถูกหรือเปล่านะครับผม skill นี้เป็นการเคลือบพิษใส่ตัวเองนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเคลือบพิษคนละแบบกับ Enchant Potion ของคลาส2นะ อันนี้มันเป็นพิษใหม่นะครับผมพิษใหม่ต้องใช้ขวดยาพิษด้วยนะครับซึ่งจะมี 2 ขวดที่แนะนำก็คือฟิเลเซียกับตัว Toxin นะครับผมฟิเลเซียเนี่ยจะทำให้เราตีแรงขึ้นเพิ่ม cri damage ด้วยอย่างตอนนี้ ปั่นประมาณ100,000ใช่ไหมครับผมถ้าคุณกด skill นี้นะครับผมเคลือบพิษอันนี้นะฮะ กดปั๊บมันจะขึ้นรายชื่อขวดพิษที่เรามีในตัวใช่ไหมครับเราก็เลือกไปนะครับผมพิษ Toxin เนี่ยมันจะฟื้น SP 1% ทุกๆ 1 วินาทีซึ่งถ้าใคร SP ไม่พอใช้เนี่ยให้ใช้พิษ Toxin นะครับแต่ถ้าใครต้องการความแรงให้ใช้พิษฟิเลเซียนะครับผมกดเข้าไปแบบนี้นะฮะ ปุ๊บปั่นเห็นไหมครับผม จากแค่แสนเดียวเนี่ยคุณจะขึ้นมา120,000 130,000เลยอ่ะมันแรงขึ้นนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมคุณจะ Cross Im แรงขึ้นด้วยเพราะว่ามันเพิ่ม cri damage ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งควรรู้ไว้นะครับผมสำหรับ patch นี้นะครับ skill นี้ของดีมากๆปั๊ม damage ได้เยอะมากนะครับผมถ้าใครคิดว่าเอ้ยเราตีเบาเกินไปก็ลองหาพิษอันนี้มาใช้ดูทำเองก็ได้หรือจะซื้อเขาก็ได้ครับผมถ้าซื้อเขาเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณขวดละ10,000มันจะใช้ได้ประมาณสัก500วินาทีนะครับผมสำหรับขวดยาพิษฟิเลเซีย1ขวดนะครับผม Toxin ก็เช่นกันนะฮะอ่ะหลังจากอัพตัว Potion World Point อันนี้มาแล้วใช่ไหมครับผมคุณก็ไปอัพอันนี้ครับผม Dark Claw นะครับผม Dark Claw เนี่ยก็เป็น skill เหมือนเดิมก็คือใส่ปุ๊บมันจะเป็น buff ทำให้เราโจมตีแรงขึ้น 2.5 เท่านะครับผมนี่เห็นไหมจาก100,000ปั่นขึ้นมาเป็น 300,000เลยนะครับผมซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณสัก10 วินาทีนะฮะแล้วก็ลบผลของการสะท้อนด้วยเช่นแมงแดงเปิดสะท้อนอยู่ใช่ไหมคุณใส่ Dark Claw ก่อนปุ๊บแล้วคุณค่อยตี Cross Im ใส่มันนะครับผมมันก็จะแรงมากๆโดยที่เราไม่โดนสะท้อนนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นนะครับก็ย้อนไปอัพ Cross Impact นะครับผมตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น skill ล่าบอสเพียงหนึ่งเดียวของเรานะครับผมสำหรับสายงบน้อยนะฮะ damage แรงมากๆนะครับผมของธรรมดานี่ซัดกันถึงแบบ 5M 10M เลยนะครับผมด้วย skill นี้นะฮะหลังจากอัพ Cross Im เสร็จใช่ไหมครับผมก็ไปอัพพวกปามีดนะครับผม แล้วก็ Venom Impress อะไรพวกนี้นะครับผมเอาไว้ทำให้โจมตีพิษแรงขึ้นอีกนะครับผมอ่ะหลักๆประมาณนี้แหละก็คือ Rolling Cutter 10 New Potion Research 10 นะครับผม Potion World Point 10 นะฮะ Dark Claw 5 แล้วก็ Cross Im 5 นะครับแล้วก็ปามีดแล้วเหลือจากเนี้ยถ้าอัพเกิน job 50 เนี่ยก็จะอัพฮารูเอาไว้หลบเวทตอนสู้บอสนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะโอเค skill status เสร็จนะครับผมมาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับผมอันนี้จะ base จากของกิจเป็นหลักนะครับแต่จริงๆแล้วก็ ของกิจที่เราใช้มีแค่อาวุธ อย่างอื่นน่ะ ไปทำเอาดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยนะครับแนะนำว่าให้ใช้อาวุธกิจอย่างน้อยๆอ่ะพยายามตีบวก11ให้ได้นะครับผมถามว่าตีบวก11แรงแค่ไหนมันแรงพอๆกับนี่ครับผมกาต้า OS 17.1 2 ไว้ไนท์นะครับผมอันนี้คือกรณี Rolling Cutter อย่างเดียวนะครับผมมันแรงพอๆกับอันนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากนะครับผมอ่ะสำหรับส่วนหัวนะครับผมส่วนหัวเนี่ยถ้าก่อน170นะครับผมให้ใช้พวก Beating Rivers ไปก่อนนะครับอันนี้มันเป็นหมวกแจกนะครับผมฟื้น HP SP ได้แจกต่อเลเวลกล่องเลเวล100นะฮะก็ใส่นี้เก็บเวลไปก่อนนะผมตั้งแต่150จนถึง170นะครับผมพอ170แนะนำว่าให้ไปทำอันนี้ครับผมหมวก Temporal Circlet Guillotine นะฮะหมวกอันนี้ข้อดีของมันคือทุกๆ3อัปเกรด Rolling Cutter แรงขึ้น 20% นะครับผม ซึ่งณตอนนี้นะครับใบตีบวกหาง่ายมากๆนะครับผมใบตีบวกเนี่ยหาได้จากกล่องซิลโลการันตี ticket นะครับผมมีโอกาสสุ่มตั้งแต่บวก7จนถึงบวก10นะครับทั้งเกราะแล้วก็อาวุธนะครับผมคือแกะมา1กล่องเนี่ยคุณก็มีโอกาสจะได้แบบบวก10 armor เลยก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นแบบบวก8 World Point ก็ได้นะครับผมก็คือแกะ1ครั้งก็สุ่ม1รอบนะฮะซึ่งไอ้กล่องเนี้ยราคาเราประมาณ 2-3M นะครับผมก็ลองแกะดูได้นะครับผมเนี่ยถ้าคุณได้บวกเกราะมาใช่ไหมคุณก็เอามาตีนะครับผมแต่ว่านี้มันต้องใส่ได้170นะมันถึงจะตีบวกได้เพราะว่า ในการตีบวกด้วยใบการันตีเนี่ยคุณต้องใส่อุปกรณ์ชิ้นนั้นๆได้ด้วยนะครับผม ก็อันนี้ของดีนะครับผมสำหรับสาย Rolling Cutter นะฮะ170ค่อยไปทำนะครับผมค่าทำหมวกนี้อันละประมาณ 1M นะครับถูกมากๆเป็นหมวกที่ดีมากๆแล้วก็ถูกมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันใส่ได้170ไงก่อนหน้านั้นก็หาหมวกอื่นใส่ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ออฟได้ด้วยนะฮะออฟดีสุดของมันคือ Strength แต่ว่าคุณไม่ต้องซีเรียสมากนะครับผมได้อะไรก็ใส่ไปเถอะความสามารถที่เราอยากได้คือทุกๆ3อัปเกรด Rolling Cutter แรงขึ้นเฉยๆนะฮะซึ่งใครอยากได้หมวกอันนี้นะครับผมก็สามารถไปดูคลิปวิธีทำหมวกเทมได้เลยนะครับผมมีให้แล้วอีกเช่นกันนะครับผมสำหรับใครมีงบนะครับผมอยากได้ส่วนตาที่มันดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็อาจจะเลือกเป็น Orange Rabbit กระต่ายส้มก็ได้ได้ Max HP ได้ APD ได้โจมตีกายภาพทุกประเภทแรงขึ้น 6% นะครับแล้วก็ส่วนปากนะครับผมส่วนปากก็มี Blue Ninja Mask นะครับทำให้ตีใกล้แรงขึ้น 5% นะฮะอันนี้ก็ของดีราคาไม่แพงเหมือนกันนะครับผมก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่า Rolling Cutter เป็นตีใกล้นะครับแล้วก็อย่างคอร์สอิมก็ใช้ได้คอร์สอิมก็ตีใกล้นะฮะมาถึงสิ่งที่คุณต้องทำแล้วล่ะนะครับผมคือไอ้ตัว Orange Rabbit กับ Blue Ninja Mask เนี่ยเป็น optional ก็คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือชุดเกรดครับผมชุดนี้เป็นชุดเลเวล150ใส่ได้นะครับผมวิธีการได้มาคือไปทำ quest 17.1 เมื่อทำ quest เสร็จเนี่ยเราจะเอาของไปแลกชุดเกรดได้นะครับผมซึ่งทำ quest เสร็จเนี่ยคุณจะขาดของอยู่นิดหน่อยไอ้ของพวกนั้นน่ะมันสามารถซื้อได้ด้วยอันละไม่กี่พันนะครับผมไม่กี่พัน Zeny นะแล้วก็ไปแลกชุดเกรดเป็นบวก9ได้เลยนะครับผมก็ใครสนใจเนี่ยมีคลิปให้ดูเช่นกันนะครับผมความสามารถของเซตนี้คือเมื่อใส่ทั้งเซตบวก9ทั้งตัวเนี่ย Rolling Cutter แรงขึ้นอีก 30% นะครับผมแล้วก็มีสล็อตด้วยนะครับผมก็เนี่ยแหละเดี๋ยวกิจ 4 ปีเนี่ยผมก็จะใช้กาตาแจกบวก11ใช่ไหมแล้วก็เซตเกรดทั้งเซตนะครับผมเซตเกรดเนี่ยประกอบด้วยเสื้อมัฟรองเท้าแล้วก็แหวน1ข้างนะครับผมก็ไปทำมาให้หมดเลยนะครับทำไม่ยากแค่ไปเดิน quest นิดหน่อยคือในกิจใช่ไหมคุณจ้ำตัวมาเนี่ยคุณจะได้ตั๋วผ่าน quest 6.1 กับ.2 อยู่แล้ว คุณก็แค่เอาตั๋วนั่นนะไปใช้นะครับผมแล้วก็เริ่ม quest 17ให้เสร็จนะครับผม 17.1 ให้เสร็จ แล้วคุณก็ไปแลกตัวชุดเกรดมานะฮะ การ์ดที่แนะนำนะครับผมสำหรับส่วนเสื้อคือ Living Dead นะครับผม ใบนี้เพิ่มไป attack 20 แล้วก็ทำให้อาวุธและชุดเกราะไม่พัง ซึ่งเผื่อคุณจะไปแมกมาสามันก็จะไม่โดนระเบิดเกราะทิ้งนะครับผมไม่โดนระเบิดอาวุธทิ้งนะฮะ ราคาใบนี้อยู่ที่ประมาณ 5M นะครับ เมื่อกี้ไป search มาแล้วนะครับผม Living Dead นะฮะ ต่อมาคือมัฟนะครับผมก็มัฟเกรดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมมีเพิ่ม damage ต่อศัตรูทุกเพศด้วย 10%นะครับผม การ์ดที่แนะนำนะครับผมสำหรับใส่มัฟก็คือ b a l l e t นะฮะ b a l l e t เนี่ยทุกๆ1เกรดทุกๆ 10 strength ตัวหน้านะครับได้ attack 3 หน่วยนะครับ FPD อีก 1 เปอร์นะครับ strength 120 ก็ได้ attack 36 หน่วยนะครับผม FPD อีก 12% นะฮะแล้วก็ strength 120 ได้ attack เพิ่มขึ้นอีก 40 ใบนี้ช่วงนี้แพงหน่อยเพราะว่าแพงช่วงกิจได้แหละนะปกติมันอยู่ที่ 10M แต่ตอนนี้ 13M เข้าไปแล้วนะครับผมสำหรับบาวแลตนะฮะต่อมารองเท้านะครับผมรองเท้าเนี่ยถ้าใครไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ไฟล็อกก็ได้ครับผมไฟล็อกชูตเตอร์เพิ่ม max HP เอาไว้กันตายนะครับผมราคาไม่แพงส่วนประดับนะครับผมถ้าใครมีงบนะครับผมแนะนำใบนี้ฮะ Salvage Clamp นะครับผม DEX บวก2 Strength บวก1 max HP บวก 10%เพิ่ม damage Rolling Cutter 10% นะครับผมนี่แหละเราขีดเส้นแค่ตรงนี้พอนะครับเราสนใจแค่นี้ไอเรื่อง combo ข้างล่างไม่ต้องสนใจนะครับผมแค่รู้ไว้ว่า 1 ใบ Rolling Cutter แรงขึ้น 10%ก็พอแล้วนะครับใบนี้ราคาณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 15M นะครับราคามันขึ้นมาแล้วแต่ก่อนมันแค่ 10M นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ช่วงกิจนะครับทุกอย่างขึ้นหมดนะฮะก็เลยขึ้นมาเป็นใบละ 15 นะครับผมก็ถ้าใส่ได้ก็ดีจะเพิ่ม damage Rolling Cutter ของเราให้เยอะขึ้นอีกนะครับผมต่อมานะครับประดับอีกข้างหนึ่งนะครับคิดแล้วไม่ออกก็ใส่บาโกะไปก็ได้นะครับผมบาโกะพ่อทุกสถาบันนะฮะใส่ไปเถอะของดีราคาถูกอันนี้ 4M กว่าๆนะครับบาโกะใช้ได้ทุกอาชีพตั้งแต่เลเวล1นะครับผมก็เป็นของดีที่ควรมีติด ID ไว้นะฮะส่วน Shadow นะครับผมแนะนำว่าเลือกเป็น Shadow Gyo 2 ไปเลยนะครับผม Upper Middle Lower นะครับผมก็เลือกเป็น Gyo 2 ให้หมดนะครับผมส่วน Garment นะครับ Garment เนี่ยผ้าคลุมคุณจะได้ Shadow ตอนเลเวล770นะครับผมซึ่งถ้าขยันนะครับผมคุณก็เลือกกิโย1ไปก่อนเพราะว่ากิโย1เนี่ยจะช่วยให้ Rolling Cutter แรงขึ้นเกือบๆจะ 30% เลยนะฮะหรือว่าถ้าใครแบบขี้เกียจเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนผ้าคลุมใหม่หรือว่าออฟใหม่จะได้เหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกกิโย2ไปก็ได้ครับผมมันก็ห่างกันอยู่ประมาณสัก 10% นะครับไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ส่วนคอร์สนะครับผม ของตัวนี้มันไม่มีคอร์สกิโยเพราะเล่นนอกกิจนะครับผมถ้าคุณได้คอร์สกิโยติน Booster มานะครับคุณจะปั่นแรงขึ้นอีก 10% เพราะว่าคอร์สกิโย Booster มี เพิ่มความแรง Rolling Cutter นะครับผมก็จะแรงกว่าตัวนี้ประมาณสัก10 เปอร์นะฮะก็จะเห็นว่าแค่คุณใส่ของพวกนี้มานะครับผมกาตาแจกบวก11นะครับผมชุดเกรดทำฟรีนะครับผมไปวิ่ง quest 17.1 แล้วมานั่งไล่ทำเอาก็ได้นะครับผมใส่การ์ดอีกนิดหน่อยยัดบาโกะเข้าไปอีกข้างหนึ่งนะครับผมไปทำ Temp Circlet ของกิโยตินอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็อัดใบบวกเข้าไปเนี่ยแค่นี้เนี่ยคุณก็จะได้กิโยตินปั่นเป็นแสนแล้วนะครับผม ปั่นโหดเหมือนโกดอาชีพอื่นนะครับผม เห็นไหมฮะนี่คือของบ้านๆมากเลยนะหมวกยังไม่ได้อัปเกรดด้วยนะครับผมปั่นเป็นแสนนะฮะเดี๋ยวให้ดูตอนหมวกอัปเกรดแล้วกันนะครับผมวิธีการใช้กล่องโลซิลนะครับผม double click เพื่อแกะกล่องนะครับผมไอ้กล่องนี้ราคาละประมาณสัก 3M 3M นะฮะ กดออกมานะครับเห็นไหมบวก8เกราะนะครับผมอีกทีหนึ่งบวก7เกราะนะฮะ บวก7อาวุธนะครับผมจำได้ว่าผมมีใบบวก9เดี๋ยวบวก9ตีเลยแล้วกันนะครับ ยังไงไอ้หมวก Temporal Circuit นี่ก็ใช้แทบทุกตัวของกิโยตินอยู่แล้วนะฮะสำหรับวิธีการใช้งานใบตีบวกแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นใบบวกเกราะหรือว่าใบบวกอาวุธเนี่ยอย่างแรกที่คุณต้องรู้ก็คือคุณต้องสวมใส่ไอเทมชิ้นนั้นๆได้นะครับเช่นไอตัวหมวกกิโยติน170อย่างเงี้ยคุณต้องใส่ให้ได้ก่อนเลเวลให้ถึงก่อนอะไรอย่างงี้นะครับถือใบบวกกับใส่ของมานะครับมาที่หลังห้องตีบวกพอนเตล่านะฮะ คุณจะเจอกับ NPC ชื่อ Refine Master นะครับผมคุยกับเขาเลือกข้อ2นะครับผมอัปเกรดด้วยบัตรอัปเกรดนะฮะ แล้วก็เลือกไอเทมที่จะอัปเกรดนะครับผมอันนี้เป็น Temporal Circuit ใช่ไหม ก็เลือกมานะครับผมก็เลือก บวกที่เราจะเอานะครับผมเช่นถือใบบวก9มาก็ใช้ใบบวก9 Armor นะฮะ แล้วก็เลือกว่าแน่นอนนะครับผมมันก็จะเคาะให้เลยนะครับอันนี้คือตี 100% นะมันเป็นใบตีบวกการันตีนะฮะเราจะได้บวก9 Temporal Circuit Guillotine แล้วแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ easy นะครับผมเดี๋ยวให้ดู damage นะครับผมระหว่างบวก0เมื่อกี้ใช่ไหมปั่นทีละ100,000 100,000ใช่ไหมครับอันนี้ใส่เป็นบวก9 Temporal Circuit นะครับผมปั่นเข้าไปครับผมเห็นไหมฮะจาก100,000แค่บวก9เนี่ยขึ้นมาเป็น170,000นะครับผม เนี่ยแหละครับหมวกเทพสายปั่นนะครับผม Temporal Circuit นะฮะ เนี่ยแหละเห็นไหม คือเป็นอาชีพที่ทำของน้อยอ่ะแต่ damage มันพุ่งไปสูงเหลือเกินนะฮะ อาชีพอื่นเขาก็จะอิจฉากันนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดานะฮะดูฮะเนี่ย แค่ Venom Impress ใส่เข้าไปปั่นไป 200,000 กว่านะผม 250,000 นะฮะ อาชีพอื่นเขาร้องแล้วนะครับเจอกิโยตินกิจนี้เข้าไปเนี่ยนะฮะนั่นแหละครับกองทัพกิโยตินเราต้องรุ่งเรืองนะครับผมโอเคครับผมก็ใครมีข้อสงสัยอะไรสำหรับกิโยตินกิจ 4 ปีนะผมก็มาพิมพ์ถามไว้ได้นะผมหลักๆที่เราต้องหาเนี่ยก็คือยาแอร์400 ขวดนั่นแหละนะครับส่วนเรื่องการ์ดอะไรพวกนี้ก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่ใส่ก็ damage เบาลงอีกนิดนึงนะครับผมแต่ว่ายังไงก็แนะนำว่าไปหาเซต Great มาใช้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าเซต Great เนี่ยมันช่วยทำให้เรา Rolling Cutter แรงขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นของดีทีเดียวนะฮะผมก็จะใส่เซต Great เหมือนกันตอนกิจนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ